มาเจอดีกวทางเลยมานในกระไรเออบุญเจอต้องอะไรอาเจอในเจอาเลรอืมมีนี่อืมอืมบุญพูนเนียไว้ไวเด้ออันก็เจ้าพุ้นเลยเนาะบุญพระลานพระเส้นมาเจอดีเจอควางเลยนี่บุญทิงสู้บุญที่เลยอืเ้ยงลูกเจ้าลาน ยืมสมองก็บอได้นอนจับได้ไอ้มนตเลยมนต์ผิดออนแม่นแน่ตึงแจตึงดงจังสู้บ่ได้โอนอะไรรออออยู่ดีมีแห้งแหละเป็ด้มื้อหน้าเว้า่ได้กินมื้อหน้าเว้าบ่อันแวมแม่นไตาไออกไใส่น่ะเอาใหบล็องก็มีน่ะอือเนาะอือ เนาะอื่ให้เราเคยบอกก่าต้งอย่างนี้เลยเพื่อนเราจ้าบอกเคยงนนอมาเคยแล้วพบเจอแล้วสามีก็อ่อนนายมอกี้เดเอออ่อนแนออกก็อมงัดวามจ้าที่ไปบึญงัดบุญจ้าังก่อนมาเจ้าย่ามาไปแลวแลเราไม่เจอจำเลยพอเลยเออโม้ตัตังอะไรไปช่วยปรางอนบุญระองอนป่อยโจมงออนบุญปันพระใส่จนออนนายเนจะปลาในบุญเลมในตะกนในอีกอะไรมันเลย บ่แล่บ่ทันบื้นยุคอันสมัยอ <toc ันอะไรอีกน่ะหมออีดหมอก็บ่ต้องไต่บ่ต้องนําอะไรทักษะทุ่งเออหมอทักทุ่งอะไรออนไลฟ์ปอนเจ้าบุญเปอะบุญนี่เอ้าบ่แน่ออนไลฟ์ละอออยู่ดีมีแฮงเจียดอะไรจื่อก็ได้เออเจ๊ๆเจ้าก็ใส่เออยาอันภาษาอีเออเอออีปลาบึงว่าบ่เจ่ากี่เออลึกน่ะเริ่มอยู่คือเริ่มบุบราบุโธมาคาดูลึกแหล่ซอก อสกีแ <ừ, S 2> no ลออนเลยพระจะนอนไหนอืมอืมซาจะนอนไนไหนอโปตาออนในห้อมกี่ีบุญได้พระเบลอท่อเออลนะโอ้ดูดูกองเงินกองทองเขาอือนลกบมหาีเลยในอ่อนบ้นในเปมดในนะ่นบช่วยเนื้ออมอนมาต้องแทรกปลาออแล้วออปกระดงไปจะกินน้ำเขาเบ้อซาเดนี้นะก่อนเจ้าอวอ่อนเจ้าซาจะนอน่น่หะบุญเจ้าจะกะอา โอเล่อ๋อยูดีมีเฮ้คุณน่ะกูได้แหละพี่น้องที่สู้อย่ามอแล้วโนเนี่ยห้วยอิ๊ดน่ะพี่น้งบ่ได้สัมภาษณแหละอือโอาเนาะเางามได้มีแลเอาวยดงน่ะไก่เออบงใสมไดอีจก็ฮดติดูลองออลักกานะที่มากเยอผิดอแม่นแหละอันก็ได้ ลบนั้นดังเจอวางในอัมาดังหูบนาตาบ่แจ้งเด็กบ่ซอยน้อบ่ซิวซคลเอ้ยยุคอันสมัอันเจอในาสมออือมัดสู้ตม่ดังหูเอ้ยเอออนเอาก็ใส่เอบไหนเอาก็ใส่ก่อนเจ้าอย่าซงเลยมื้อนี้ดเออดยใส่อยู่เด้เออเอาอาๆๆ